มีไว้หน่อยท่าน committee กรรมการ ซี ไอซี
นะ
นี่ไง
เรื่องกล้วยนี่นะอันตรงตรงงานเจอยู่
ท่านท่านก็เหลือที่เขาตรงหัวหัวโต๊ะ
เพื่อต้องมาทางไหนดี
วันนี้คึกคักเลยเนี่ย เอ๊ะเขากั้นห้องไหนคะ
ไม่ฮะ
แล้วมันมีใหญ่กว่านี้ แต่แต่แต่ดีนะคึกคักดีอยู่อบอุ่นดี
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อใช่สิ หาบอกให้นะใครอยากฟัง
น่าเกลือเนี่ย ประวัติอันแรกก็คือ รู้ธรรมเนียมปฏิบัติ นะกำหนดวงกำหนดวันไปไปยื่นขอถ้วยพระราชทานปรากฏ ราชเลขาบอกว่า
ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไม้ รักสมา รบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี
ท่าน ท่านประธานเขตแปดไลออนบุญอนันต์ ท่านกรรมการฝ่าย แล้วก็ แล้วก็ รวมทั้งสมาชิก ท่านเลขาคะแนะนำตัวด้วยค่ะ ค่ะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะขอกล่าวต้อนรับผู้รองผู้ว่าการ ภาคสามสุชานนท์ท่านประธานเขตแปดและอ้อนตั้งสง่า และไลออนเภสัชกรหญิงสุภวรรณสิริวิชัยพงศ์ และคณะแผนก
คณะผู้ว่าคงไม่ต้องเอ่ยอีกทีนึงนะคะแล้วก็นายกก่อนท่านนะคะแล้วก็คงจะต้องมาเล่านโยบายแล้วก็ผู้ว่ารับเลือกตอนที่ก่อนที่จะเป็นผู้ว่านะคะที่โทรอนโตประเทศแคนาดา ความภาคภูมิใจส่วนใหญ่เราจะรู้จักในคำนี้ใช่ไหมอาหารนะคะ บางตัวก็จะเป็นก็จะช่วยดูแลเด็กๆกันนะคะลูกลูกสิงโตก็มีผลกระทบต่อองค์กรได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าพูดง่ายๆแบบนี้ นะมีการพูดคุยกันระดับสูงๆนั่นเองคือรักษาสมาชิกภาพที่มีอยู่
ต้องถามผู้ว่าปากท่านค่ะ
ช่วยทำให้สโมสรเข้มแข็งสโมสรเข้มแข็งมีสมาชิกไม่นี่ก็นะคะบอกว่าอยากเน่งให้ได้รางวัลทุกสโมสรนี่ก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า เเพิ่มสมาความรู้และการพัฒนาต่างๆเพื่อให้เขาอยู่ตลอดไป เรื่องถัดไปคือเรื่องของที่นี่ปึกนะฮะเท่าที่ดูมาเนี่ยนะฮะ นะคะ นี้เราจะถ่ายด้วยกันหมดได้ไหมคะเนี่ย
วาระที่สี่ก็ผลการปฏิบัติงานแล้วก็วาระที่ห้าวาระอื่นๆก็ขอรับรองก็เป็นอันว่า รับรองการประชุมรายงานสู่วาระที่สามการนะคะก็ทางสโมสร
วาระที่ห้านะครับ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ในวาระที่ถึงเดือนเกิดของร้อยตรีไลออนร้อยตรีเจริญวัฒน์ว่าที่ใช่ไหม ไลออนว่าที่และสมาชิกทุกท่านในห้องนี้นะคะขอส่งใจนะคะขอให้ท่านประสบผลสำเร็จทุกประการในชีวิตการงานและครอบครัวนะคะร่ำรวยเงินทองและสุขภาพแข็งแรงและเป็นที่รักใคร่ของทุกท่านตลอดไปค่ะ
Birthday to you. ยังเอาอีกพี่ ยังยังยัง ไฟแรงไฟแรงพอแล้ว มีปีขึ้นทีอะไรมา มีปีขึ้นทีอะไรเนี่ย ไม่ได้แกล้งนะ อ่ะไม่แกล้งไม่แกล้งช่วยช่วย
ไป แล้วก็ไม่เอามาคืนให้ แต่ผมคิดว่าควรจะต้อง
ครับในฐานะผมไลออนสัตวัฒน์เสนาพันธ์นะครับ
เดี๋ยวก็เต็มเดี๋ยวก็
ประธานจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลนะครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับ ถ้วยใบนี้นะครับเป็นถ้วยพระราชทานนะครับที่เราได้รับพระราชทานมานะครับเราจะแข่งขันในวันที่ ห้า ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับที่บูโอลิทิมแอนด์โบนะครับศูนย์การค้าอเวนิวพัทยาใต้นะครับก็ขอเชิญชวนสมาชิกนะครับ สมาชิกไลออนก็ดีนะครับ ผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายนะครับก็มาร่วมสนับสนุนกันนะครับเป็นรายการการกุศลนะครับผลการ ผลรายได้ทั้งหมดในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็เราจะมอบเครื่องมือแพทย์นะครับ ให้ศูนย์ อนามัยนะครับ เป็นศูนย์อะไรนายก
เอ่อศูนย์เอ่อโรงพยาบาลส่งเสริมนะคะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับชากแง้วนะครับ
สุขภาพตำบลชากแง้วค่ะ
ครับก็มีเป็นพวกเตียง เตียงนอนนะครับ เครื่องมือแพทย์ต่างๆนะครับ
แล้วก็ไอ้อะไรนะสนามเด็กเล่นในร่ม
ครับมีสนามเด็กเล่นในร่มนะครับที่นายกจัดซื้อมานะครับ
สนามเด็กเล่นในร่มนะคะ
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ วันที่ ห้า ตุลานะครับ เริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
เพราะว่าเพราะว่าสำรวจแล้วนี่มันนำอยู่
โอเค โอเค